ร้านซูชิร้านดังจากกรุงเทพมาเปิดที่เชียงใหม่แล้วนะทุกคน ร้านอาหารญี่ปุ่นซูชิคุณภาพพรีเมียม เริ่มต้นเพียงคำละ สิบเอ็ด บาท นี่คือร้านชินคันเซ็นซูชิเขามาเปิดที่ห้างเมย่าชั้น สี่ มีเมนูอาหารให้เลือกหลากหลายมากกว่า สองร้อย รายการ ร้านตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นมีมุมให้นั่งเยอะ เมนูอาหารหน้าตาน่าทานทุกเมนูเลยครับทุกคน นี่คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมานะครับ ทั้งหมดนี้ราคาถูกมากเริ่มต้นแค่หลัก สิบ ถึงหลักร้อย อาหารที่นี่ราคานักศึกษามากๆ แซลมอนสดส่งตรงมาจากนอร์เวย์ เนื้อสวยลายชัดมีความนุ่มละมุนลิ้นสุดๆ ซูชิเริ่มต้นแค่คำละ สิบเอ็ด บาท เป็นซูชิปั้นสดใหม่และพรีเมียม ซูชิเกรดดีราคาหลักสิบรสชาติอร่อยมากๆเลยครับทุกคน ชุดเบนโตะหมูทอดทงคัตสึราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้า บาท หมูทงคัตสึกรอบนอกนุ่มใน ในเซตยังมียำสาหร่ายกิมจิและเครื่องเคียง คุ้มมาก เซตกุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่นมาพร้อมข้าวกับสาหร่ายแบบนี้ ได้กุ้งดองซีอิ๊วจุกๆเนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยครับ กินกับสาหร่ายและราดซีฟู้ดบอกเลยว่าโคตรอร่อย หรือจะกินแซลมอนนอร์เวย์คู่กับสาหร่ายราดซีฟู้ดแบบนี้บอกเลยว่ายิ่งฟินมากๆเลยทุกคน สายสลัดผักตรงนี้เลย สลัดผักแซลมอนราดด้วยซอสงาคั่วญี่ปุ่น เป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆ ผักเขามีความสดกรอบเนื้อแซลมอนก็คือดี ปิดท้ายด้วยฮอกไกโด double fromage ชีสเค้กบอกเลยอร่อยฟิน ร้านเปิดทุกวัน สิบโมงถึงสี่ทุ่มที่เมย่าชั้น สี่ ไปจัดกันนะครับ